สำนวนไทยที่มีคำว่า ไก่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายถึง ความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง ตัวอย่าง ดาราคนนั้นอายุมากแล้วนะ แต่ยังสวยดูดีอยู่ คนเรานี่ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งจริงๆ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ หมายถึง ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ตัวอย่าง สองคนนั้นทะเลาะกันแล้วก็เลิกรากันไป ไม่มีใครกล้าไปฟ้องหัวหน้าหรอก ต่างคนต่างรู้ความผิดของกันและกัน เหมือนไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ไก่อ่อน หมายถึง ผู้มีประสบการณ์น้อยยังไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคน ตัวอย่าง เธอนี่ทำตัวเป็นพวกไก่อ่อนจริงๆ ตามไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมพวกมันหรอก ไก่รองบ่อน หมายถึง ผู้ที่อยู่ในฐานะตัวสำรอง ซึ่งจะเรียกมาใช้เมื่อไรก็ได้ ตัวอย่าง ถ้าเธอยังยอมเขาอยู่เรื่อยๆแบบนี้ เธอก็ต้องเป็นไก่รองบ่อนตลอดชาติ ไม่ได้ขึ้นเป็นตัวจริงเสียที ไก่ได้พลอย หมายถึง ได้สิ่งที่มีค่าแต่ไม่รู้คุณค่า ตัวอย่าง นาทีเคยมีแฟนเป็นลูกสาวคนรวย เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก ดูแลเขาอย่างดี แต่เขาก็ไม่ค่อยจะใส่ใจดูแลเธอมากนัก เหมือนไก่ได้พลอย ได้ของดีอยู่กับตัว แต่ไม่รู้คุณค่า กว่าจะรู้ก็สายไป เมื่อเธอได้จากไปแล้ว ไก่แก่แม่ปลาช่อน หมายถึง ผู้หญิงที่มีอายุ มีมารยาเล่ห์เหลี่ยมมาก ตัวอย่าง ผู้หญิงบ้านนั้นเป็นพวกไก่แก่แม่ปลาช่อน เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว อย่างพวกเธอน่ะ ไม่มีวันตามเขาทันหรอก เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ หมายถึง หยิบยง ทำอะไรไม่เอาจริงเอาจัง ไม่ชอบเอาการเอางาน ตัวอย่าง นี่เธอ คุณนายสมศรีแกเลี้ยงลูกคุณหนูซะเหลือเกิน แบบนี้เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรอก สมภารกินไก่วัด หมายถึง ผู้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา แต่กลับมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ใต้บังคับบัญชาของตน ตัวอย่าง หัวหน้าสมชายชอบชวนสมหญิง ซึ่งเป็นลูกน้องสาวสวยในที่ทำงาน ไปรับประทานอาหารสองต่อสองอยู่บ่อยๆ จนพนักงานในบริษัทลือกันเป็นเสียงเดียวว่า สมภารกินไก่วัด อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ หมายถึง แค่เริ่มจะทำอะไรคนอื่นก็รู้ทันแล้ว เพียงพูดออกมาไม่กี่คำ คนอื่นก็รู้ทันความคิดหรือแผนการแล้ว ตัวอย่าง คุณไม่ต้องแก้ตัวเลย แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว มาทำงานสายทุกวันแล้วอ้างแต่รถติด ทำไมไม่ออกจากบ้านให้เร็วขึ้นล่ะ ลูกไก่ในกำมือ หมายถึง ผู้ที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจ ไม่มีทางหนีหรือทางต่อสู้ ตัวอย่าง เธอก็เหมือนลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด เพราะฉะนั้นถ้าเธอไม่อยากมีปัญหาเดือดร้อนทีหลัง ก็ควรทำตามที่ฉันสั่ง ปล่อยไก่ หมายถึง แสดงความโง่ ความเซ่อ หรือความเปิ่นออกมาให้เห็น ตัวอย่าง วันนี้ฉันปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่ม เมื่อมือถือที่เพิ่งซื้อมาใหม่ได้สองวัน หน้าจอดับเปิดไม่ติด เลยไปโวยวายที่ร้าน แต่พนักงานแจ้งว่าแบตหมด เชือดไก่ให้ลิงดู หมายถึง ทำโทษเป็นเยี่ยงอย่าง เพื่อไม่ให้คนอื่นทำตาม ตัวอย่าง ที่เขาต้องไล่พนักงานที่ทุจริตออก ก็เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู คนอื่นจะได้ไม่คิดฉ้อโกงบริษัทอีก งงเป็นไก่ตาแตก หมายถึง งงมากจนทำอะไรไม่ถูก ตัวอย่าง พอมาถึงกรุงเทพ หล่อนก็งงเป็นไก่ตาแตก ไม่รู้จะไปทางไหน เจ้าชู้ไก่แจ้ หมายถึง ผู้ชายที่เจ้าชู้ แสดงกิริยาเจ้าชู้เป็นนิสัย ตัวอย่าง ฉันว่าถ้านายเลิกเจ้าชู้ไก่แจ้ได้ แฟนนายก็คงตอบตกลงแต่งงานแน่